สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับสูตรสำเร็จในการสร้างรายได้จากธุรกิจนะครับในมุมมองของผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการทำธุรกิจUMEDEนะครับสำหรับผมนะผมมองว่าสูตรสำเร็จนะในการสร้างรายได้มันมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ เราเริ่มต้นจากขั้นตอนที่ 1 ก่อนครับ เริ่มต้นจากการฟังแผนธุรกิจก่อน มาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าแผนการจ่ายเป็นอย่างไรนะครับและธุรกิจUMEDE เนี่ยครับมีทิศทางในการทำธุรกิจแบบไหนนะครับ จากนั้นนะครับพอเราฟังแล้วนะครับ เราเห็นความเป็นไปได้ เราทำข้อที่2ครับขั้นตอนที่ 2 คือตัดสินใจครับเลือกทำธุรกิจเลยนะครับ ธุรกิจUMEDE นะครับจะให้เราได้ 1 รหัส แต่มีระดับในการสร้างธุรกิจสร้างรายได้ 4 ระดับ Junior Senior Supervisor Manager นะครับ อันนี้ไปดูคลิปแยกในแผนการตลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพอเราตัดสินใจทำธุรกิจแล้วครับ จากนั้นก็ทำขั้นตอนที่3ครับนะฮะเรียนรู้ครับมาทำความเข้าใจเรียนรู้นะครับ วิธีการของธุรกิจUMEDEนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ มาเรียนรู้ตามสื่อต่างๆ พอเราเรียนรู้เสร็จแล้วครับทำขั้นตอนสุดท้ายครับ แนะนำครับ เราแนะนำตรงนะครับ ซ้าย1คนขวา1คนนะครับ แค่นี้ครับ4ขั้นตอนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ พอเราแนะนำมาซ้าย1คนขวา1คนนะครับ ที่เราแนะนำมาเพื่อให้เขานะครับสนใจในการทำธุรกิจ จากนั้นก็ให้นะครับ2คนนี้นะครับ เข้ามารับฟังแผนธุรกิจเหมือนที่เราเคยรับฟัง จากนั้นก็ให้เขาตัดสินใจทำธุรกิจเห็นไหมครับ จากนั้นก็ให้เขาเรียนรู้ แล้วสุดท้ายครับก็ให้เขาแนะนำตรงซ้าย1ขวา1ทำเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นวงจรแบบนี้เลยนะครับ4ขั้นตอน ถ้าทำได้นะครับ บอกได้เลยครับ มีรายได้แน่นอนนะครับ มีรายได้ก็เท่ากับว่ารวย ความว่ารวยในความหมายของผมนะครับ1รอเรือครับ รวดเร็วในการตัดสินใจ2ครับวอแหวนครับ วิสัยทัศน์ในการสร้างโอกาส3ครับยอยักษ์ครับ ยินดีที่จะทำเพราะฉะนั้นนะครับรอเรือครับ รวดเร็วในการตัดสินใจนะครับ คุณตัดสินใจในการทำธุรกิจ คุณได้รอเรือละนะครับ จากนั้นการที่คุณเรียนรู้ต่างๆนะครับ เพื่อให้ตัวเองเกิดความชำนาญนะครับ นั่นคือวอแหวนครับ วิสัยทัศน์ในการสร้างโอกาส แล้วสุดท้ายครับยอยักษ์ครับ ยินดีที่จะทำครับ วันนี้เราแค่แนะนำตรงครับ ซ้าย1คนขวา1คน เราทำแค่นี้ครับ เราก็อยู่ในวงจรของคำว่าการสร้างรายได้เพื่อความร่ำรวยได้นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ยินดีที่จะทำคือการแนะนำซ้ายคนขวาคนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรานะครับอยู่ในระดับ junior นะครับ วันนี้ซื้อนะครับผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่าง UOXY 1ขวดราคา690 บาท 690 บาทนะครับ คุณได้ผลิตภัณฑ์ UOXY 1ขวด และคุณก็ได้ธุรกิจ junior ในการสร้างรายได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ระดับ junior เนี่ยนะครับ เราจะคำนวณคะแนนนะครับ เป็นรายได้นะครับ สูงสุดนะครับ สัปดาห์ละ 75,000 คะแนน คูณ 40% เท่ากับว่า junior สามารถสร้างรายได้สูงสุดสัปดาห์ละ 30,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีในการทำนะครับ ยินดีที่จะทำนะครับ เริ่มจากการที่เรานะครับ ตัดสินใจทำธุรกิจแล้ว จากนั้นเราแนะนำแบบนี้ครับ ซ้าย1ขวา1ครับ เราแนะนำ junior ได้ไหมเราเป็น junior เราแนะนำเขาเป็น junior ได้ไหมได้ครับนะฮะแต่เขาจะลงระดับมากกว่านี้เราก็ไม่ได้ว่า อันนี้ผมพูดใน step ที่เล็กสุดเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราแนะนำ2คนครับสมมุติเขาตัดสินใจทำ junior นะครับเขาก็เหมือนเรานะครับเขาก็จะเหมือนเรานะฮะคุณดูครับชั้นที่1อันนี้เขาเรียกชั้นที่1ของคุณในแผน binary นะครับ binary นี่จะคำนวณคะแนนฝั่งน้อยนะครับ 40% ครับ junior เป็นเงินเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ junior นะครับ690 บาทมี100คะแนน100คะแนนคูณ 40% ก็เท่ากับว่า คุณได้โบนัส40 บาทนี่ชั้นที่1คุณได้โบนัส binary 40 บาทนะครับแต่คุณแนะนำเราจะมีค่าแนะนำด้วยแนะนำ junior 2คนนะครับแนะนำ2คนเราจะได้ค่าแนะนำ 100% จากคะแนนถ้า junior 100คะแนน 100% คุณก็ได้100 บาทแนะนำ2คนคุณก็ได้200 บาทนะครับแล้วก็ได้ นะครับจากแผน binary ด้วย40 บาทนี่คือชั้นที่1จากนั้นคุณทำหน้าที่เสร็จแล้วนะครับคุณ A คุณ B ของคุณเนี่ยทำตามขั้นตอนการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นนะครับพอเขาสู่กระบวนการนี้แล้วเขาก็ต้องยินดีที่จะทำเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแนะนำตรงซ้ายคนขวาคนครับนะฮะก็เท่ากับว่าแนะนำเหมือนกันเลยครับเนี่ย junior เหมือนกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณ A แนะนำ2คนคุณ B แนะนำ2คนคุณได้ชั้นที่2นะครับคุณดูตัวคุณเลยแล้วกันนะครับเพราะคุณ A คุณ B ก็จะได้เหมือนกันนะ ตัวคุณนะครับ คุณจะได้ชั้นที่2 80 บาทอันนี้ผมจะไปเร็วแล้วนะครับจากนั้นถ้า1แตก2ชั้นที่3เมื่อไหร่คุณจะได้ชั้นที่360 บาทถ้า1แตก2ชั้นที่4เมื่อไหร่นะครับคุณจะได้ชั้นนี้320 บาทนะครับถ้า1แตก2ชั้นที่5เมื่อไหร่นะครับคุณจะได้ชั้นที่5นี้640 บาทจากแผน binary นะครับดูจากตรงนี้นะครับชั้นที่1ได้ไปแล้วชั้นที่2ได้ไปแล้วชั้นที่3ได้ไปแล้วชั้นที่4ได้ไปแล้วชั้นที่5ได้ไปแล้วรวมโบนัสรายได้ตอนนี้นะครับคุณได้กำไรแล้วครับคุณคืนทุนเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นถ้า1แตก2ต่อไปเรื่อยๆนะครับชั้นที่6นะครับ คุณจะได้ 1,280 บาท ชั้นที่7ครับคุณจะได้ 2,560 บาท ชั้นที่8นะครับคุณจะได้ 5,120 บาท ชั้นที่9ครับคุณจะได้ 12,240 บาท ชั้นที่10ครับคุณจะได้ 24,080 บาท พอชั้นที่11นะครับคะแนนถ้า1แตก2จริงๆนะครับคะแนนนะครับฝั่งอ่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 12,400 คะแนนแต่ ระดับ junior รับสูงสุดแค่สัปดาห์ละ 75,000 คะแนนถ้า11ชั้นนี้อยู่ใน7วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ใน7วันเนี่ยชั้นที่11เนี่ยคุณจะได้คะแนน 12,400 บาท400 คะแนนนะครับฉะนั้นนะครับ วันนี้ junior รับสูงสุดแค่ 75,000 คะแนนเพราะฉะนั้นนะครับระบบปรับให้เหลือแค่ 75,000 คะแนนแล้วคูณ 40% ครับคุณก็จะได้ 30,000 บาทนี่แหละครับคือที่มาของการทำรายได้สูงสุดระดับ junior นะครับ 30,000 บาทต่อสัปดาห์หรือเดือนละ 120,000 นะครับจากนั้นถ้ามีการ1แตก2ต่อไปเรื่อยๆชั้นที่12 13นะครับเพราะว่า binary ของที่นี่นะครับไม่จำกัดชั้นครับจะแตกลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้ 30,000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 เนี่ยต่อสัปดาห์ไปเรื่อยๆหรือพูดง่ายคือเดือนละ 120,000 ครับนี่แหละครับคือการ สูตรสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับตรงนี้ของระดับ junior และที่สำคัญครับแผน binary ไม่ต้องรักษายอดด้วยหมายความว่าถ้าเราไม่ต้องรักษายอดนะครับทุกคะแนนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวานะครับระบบจะเก็บคะแนนให้เพื่อคำนวณ 40% ในคะแนนฝั่งอ่อนเป็นเงินให้คุณครับนี่แหละผมถึงบอกว่าเราสามารถใช้สูตรนี้ในการสร้างรายได้โดยไม่ยากถ้าพูดในแง่ของการทำธุรกิจเราใช้เงินแค่690 บาทถูกไหมครับแล้วก็เราก็ได้สินค้าไป1 UOXY ไปดูแลสุขภาพ1ขวดแล้วเราก็แนะนำนะครับ แนะนำซ้ายคนขวาคนนะครับแนะนำ junior เหมือนกันก็ได้นะครับถ้าเขาสนใจนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมแล้ว1แตก2และนี่คือผลที่จะได้ครับนี่คือผลรายได้ระดับ junior กับคำว่ายินดีที่จะทำแนะนำตรงซ้ายคนขวาคนครับ อีกอันนึงนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับในกรณีที่ตัวคุณนะครับ มีระดับสูงสุดคือ manager นี่กรณีที่คุณต้องการเป็น manager ต้องการทำธุรกิจในระดับ manager นะครับ manager ก็แนะนำตรงซ้ายคนขวาคนครับ junior ก็แนะนำตรงซ้ายคนขวาคนนะครับจะระดับไหนก็ตามก็แนะนำแค่ซ้ายคนขวาคนเหมือนกันเพียงแต่ manager นะครับเราจะคำนวณคะแนนฝั่งอ่อนนะครับถึง 60% แล้วก็คำนวณสูงสุด นะครับ สัปดาห์ละ 500,000 คะแนนหรือพูดง่ายๆคือทำรายได้สูงสุดเนี่ยสัปดาห์ละ 300,000 บาทหรือเดือนละ 1.2 ล้านนะครับโดยที่ระดับ manager นะครับถ้าคุณเป็นระดับ manager คุณสามารถ ซื้อนะครับยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ UOXY 30 ขวดนะครับในมูลค่า 20700 คุณก็เป็น manager เลยหรือคุณค่อยๆสะสมจาก junior ไปก่อนก็ได้นะครับจาก100คะแนนสะสมนะครับซื้อสินค้าสะสมไปเรื่อยๆนะครับสมมติเป็นยกเอา UOXY นะครบ30 ขวดเมื่อไหร่นะครับคุณก็ขึ้น manager ได้เหมือนกันโดยที่ระยะเวลาการสะสมไม่จำกัดครับนะเพราะฉะนั้นนะครับกรณีที่คุณนะครับเลือกที่จะเป็น manager แล้วกันแต่เวลาคุณแนะนำซ้ายคนขวาคนเราจำเป็นต้องเป็น manager แนะนำ manager ไหมอันนี้ตอบเลยไม่จำเป็นครับถ้าคน2คนนี้ของเราไม่สะดวกที่ยังจะทำธุรกิจระดับ manager เขาสามารถเริ่มต้นจาก junior ได้ครับเห็นไหมครับคุณเป็น manager นะครับแต่คุณน่ะ นะครับแนะนำ2คนถ้าเขานะครับสนใจจะเป็นระดับ junior คือ690 บาทได้ครับนะฮะแล้วเขาก็ได้ออกซี่ไปคนละขวดเพราะฉะนั้นคุณเป็น manager ครับคุณก็ทำงานเหมือนกับตอนเป็น junior เลยแต่ชั้นที่1นะครับในเมื่อ manager คูณ 60% นะครับจาก100คะแนนใช่ไหมฮะ junior คุณเป็น manager นะครับ junior 100คะแนนคูณ 60% คุณได้60 บาทเพราะฉะนั้นนะครับเงินมันได้มากขึ้นถ้าเทียบกับ junior นะจากนั้นนะครับ คุณ A คุณ B ครับที่เขาเป็น junior นะครับเขาไปแนะนำต่อ2คนเขาแนะนำ junior ก็ได้นะอันนี้คุณได้แค่แนะนำเลยนะฮะเขาไปแนะนำต่อนะครับ2คนเป็น junior นะครับ1แตก2ไงฉะนั้นชั้นที่2ของคุณนะครับคุณจะได้120 บาทในฐานะ manager นะจากนั้นนะครับ1แตก2 junior ชั้นที่3ครับคุณจะได้240 บาท1แตก2ชั้นที่4ครับคุณจะได้480 บาท1แตก2ชั้นที่5ครับคุณจะได้960 บาท1แตก2ชั้นที่6ครับคุณจะได้ 1,920 บาท1แตก2ชั้นที่7ครับคุณจะได้ 3,840 บาท1แตก2ชั้นที่8ครับคุณจะได้ 7,680 บาท1แตก2ชั้นที่9ครับคุณจะได้ 15,360 บาท1แตก2ชั้นที่10ครับคุณจะได้ 30,720 บาท1แตก2ชั้นที่11ครับ ตรงนี้นะครับ คุณจะได้ 61,440 เพราะว่าอะไรครับ เพราะรอบนะครับ รอบในการคำนวณเนี่ยมันสูงขึ้น ถ้าเป็น junior เนี่ย มันคำนวณได้ไม่เกินสัปดาห์ละ 75,000 คะแนน แต่พอเป็น manager เนี่ยคำนวณสูงสุดถึง 500,000 คะแนน เพราะฉะนั้นรอบที่ 11 เนี่ยยังคะแนนยังอยู่ที่ 102,400 มันยังคำนวณ 60% ได้ คุณจะได้ไป 60,000 นะครับ 1,440 บาท จากนั้นนะครับดูนะครับชั้นที่ 12 ครับ คุณได้ไป 122,880 บาท ชั้นที่ 13 ครับ คุณได้ไป 245,760 บาท พอถึงชั้นที่ 14 ครับ คะแนนฝั่งอ่อนจริงๆเนี่ยจะมาถึง 819,200 คะแนน แต่นะครับระดับ manager เนี่ยเขาคำนวณคะแนนสูงสุดต่อสัปดาห์ไม่เกิน 500,000 คะแนน ถ้า 14 ชั้นนี้ยังอยู่ใน 7 วันใช่ไหมครับ มันเกิน 500,000 คะแนน ระบบก็จะปรับให้เหลือ 500,000 คะแนน และคำนวณ 60% ก็เท่ากับ 300,000 บาทครับ นี่คือที่มาของการทำรายได้ระดับ manager สัปดาห์ละ 300,000 หรือเดือนละ 1.2 ล้าน จากนั้นนะครับ พอชั้นที่ 15 1 แตก 2 ชั้นที่ 16 ชั้นที่ 17 18 19 เนี่ย มันก็จะคำนวณอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 500,000 คะแนนถูกไหมครับ ก็จะได้ 300,000 300,000 300,000 300,000 ต่ออาทิตย์เนี่ยนะครับ ไปตลอดเลยครับตรงนี้นะครับ ไม่จำกัดชั้นและที่สำคัญครับ ไม่ต้องรักษายอดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์จะทำ step นี้เหมือนกัน1แตก2นะครับ แล้วก็รับรายได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญพอไม่รักษายอดคะแนนทุกคะแนนไม่ว่าจะเป็นฝั่ง แข็งหรือฝั่งอ่อน ก็จะถูกเก็บไว้ และคำนวณคะแนนฝั่งอ่อนเป็นโบนัสรายได้ให้คุณนี่นะครับคือ step ในการทำธุรกิจ ตรงนี้นะครับที่ผมเรียกว่าสูตรสำเร็จนะครับนี่อันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับ ตรงนี้ลองเอาใช้ดูก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจUMEDEเห็นไหมครับรอเรือครับรวดเร็วในการตัดสินใจครับก็จะให้คุณตัดสินใจนะครับเลือกระดับธุรกิจเลยนะครับในการทำธุรกิจวอแหวนครับวิสัยทัศน์ในการสร้างโอกาส คุณเข้ามาเรียนรู้ในห้องทุ่มทอล์กนะครับจันทร์ถึงศุกร์ได้เลยเรามี step ให้นะครับวันละชั่วโมงเท่านั้น คุณก็สามารถมีวิสัยทัศน์ในการสร้างโอกาสและสุดท้ายครับยอยักษ์ครับ ยินดีที่จะทำครับ แนะนำตรงซ้ายคนขวาคนนะครับทำตาม step นี้นะครับโบนัสรายได้อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้ อยู่ไม่ไกลครับ นี่คือสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจUMEDEในสไตล์ของผมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ